ทายคำใบ้ตัวละครจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร คำใบ้แรกตัวละครนี้รู้จักกับอิโนะสุเกะนะครับ คำใบ้ที่สองตัวละครนี้อยู่หน่วยพิฆาตอสูร เพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัวละครฝั่งอสูรนะครับ ไปกันที่ข้อที่สามครับ คำใบ้ที่สามตัวละครนี้ไม่ได้เป็นเสาหลักอ่าเป็นหน่วยพิฆาตอสูรที่ไม่ได้เป็นเสาหลักนะครับ คำใบ้ถัดไปตัวละครนี้เข้าร่วมการฝึกฝนของเสาหลักด้วยอนิเมะภาคปัจจุบันเลยนะครับ และคำใบ้ถัดไปครับ ตัวละครนี้ปรากฏตัวหลังเซนิสึนะครับอ่ะโผล่มาหลังเซนิสึปรากฏตัวในเรื่อง ตัวละครนี้ใช้ปราณพื้นฐานด้วยอ่ะปราณพื้นฐานมีอะไรบ้างนะ และคำใบ้ถัดไปตัวละครนี้ไม่เคยจัดการอสูรข้างขึ้นได้เลย ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกหนึ่งคำใบ้ครับ ตัวละครนี้ปรากฏตัวครั้งแรกที่ภูเขานาตากุโมะ ตัวละครนี้คือตัวอะไรลองบอกกันหน่อยนะ